ไปขวาก่อนเลยครับขวาขึ้นไปครับ ดูแล้วอยากลองของครับทางด้านไก่ชนครับ ฮุกซ้ายครับ ต่อยค่อนข้างกว้างครับเตะซ้ายมาครับเพชรวิชัยซ้ายขึ้นไป เตะขวามาเกี่ยวครับเกี่ยวแล้วก็โอ้โหนี่ครับแม่เตะขวาเฉียวนิดเดียว
ไม่กลัวนะครับทางด้านไก่ชน แม้ว่าเพชรวิชัยเนี่ยดูแล้ว ในเรื่องของกระดูกประสบการณ์แล้วก็ฟอร์มเนี่ยจะดีกว่านะครับ เรียกว่าชื่อชั้นดีกว่าครับแต่ว่าไก่ชนไม่กลัวครับแทงขวาไปครับเพชรวิชัย ไม่กลัวแบบนี้นี่ถือว่าสนุกเลยนะครับ พยายามจะต่อยหมัดครับดูเพชรวิชัยเนี่ยถือว่าหลังๆนี่พัฒนาเรื่องของการต่อยหมัดโอ้ยนี่ครับแม่โดนหมัดขวาครับไก่ชนแม่แล้วเตะขวาครับแม่โดนบิดเทล้มไป
โอ้ทำไปเล่นไปมาดีเลยครับไก่ชนครับ เอาครับ ไก่จะจิกหรือว่าไก่จะยังไงครับ หมัดขวากระแทกไปเตะขวาขึ้นมาครับไก่ชน ซ้ายมาเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวาครับไปต่อครับเพชรวิชัยต่อยลำตัวครับ
อ่าเป็นชื่อว่าไก่ชนนี่ก็ต้องสู้อยู่แล้วนะครับ พอไม่เดินนี่เพชรวิชัยก็ขยับบีบใกล้ๆโอ้ยนี่ครับแข้งซ้ายโอ้กระเด็นเหมือนกันครับขวานี่ยังติดบัง เอาแล้วครับโอ้เข่าลอยสองชั้นก็มาครับ เริ่มจะมีความมั่นอกมั่นใจมากขึ้นนะครับแหมไก่ชนก็โอ้ต่อยหล่นเลยครับโอ้โหเพชรวิชัยโดนนับ
โอ้โหเอาครับ นี่ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับมวยไทยครับ โอ้เพชรวิชัยครับโดนนับครับเอาแล้วครับ ปิดบัญชีปิดเกมเลยไหมครับกระโดดเข่าลอยสองชั้นครับหมัดหมัดของไก่ชนพยายามบวกบวกหมัดขวาครับบวกครับเอาครับเตะขวามาครับไก่ชนหมัดมาต่อยคืนไปเอาเมาเหมือนกันครับทางด้านไก่ชนสับศอกต่อยซ้ายครับ
โอ้นี่ครับอะไรที่ว่าแน่ตอนนี้ เริ่มจะไม่แน่แล้วครับขวานี่แม่นๆเลยครับไก่ชน โอ้มาจากไหนวันนี้นี่เชื่อว่าทุกคนรู้จักแล้วครับ อ่ะแต่ว่าเกมการชกอีกยาวไกลครับเอาตัดลำตัวไป โอ้หมัดขวาเมื่อสักครู่ครับถือว่าเหมาะเจาะมากครับ ต้องรวบรวมสติกลับมาครับเพชรวิชัยโอ้โดนหมัดอีกแล้วโดนหมัดเอาบวกเลยครับช่วงปลายยกแรกโอ้โหดูคู่นี้แม่จากที่ว่าไม่มีอะไรตอนนี้เริ่มจะมีแล้วครับ
เอาครับนี่ครับ เรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้นได้เสมอครับฮุกขวาไปครับไก่ชนรวบแล้วตีครับวงใน เกาะในตีครับเอาครับเพชรวิชัยตีครับเอากระซวกกระซวกวงในทำท่าสะดุ้งเหมือนกันครับไก่ชน
โอ้โหเอาแล้วครับ แม่โดนนับก็จริงแต่ว่า
สิบต่อแปดครับทั้งสามเสียงเลยครับเอาครับสับศอกสับศอกครับเพชรวิชัยสับครับโอ้โหนี่ครับ เอาครับลุยชุดใหญ่ๆครับต้องเอาคะแนนคืนครับเพราะว่ายกแรกตามสองคะแนน
สถานการณ์ตอนนี้นี่คือเพชรวิชัยต้องการนับคืนนะครับเพื่อที่จะแซงให้ได้ในยกสุดท้ายครับ ขณะที่ไก่ชนเนี่ยถ้าชนะยกนี้ได้เนี่ยเท่ากับฝังเลยนะครับ คะแนนจะห่างเป็นสามแต้มครับตอนนี้ถือว่าต่างคนต่างมีโจทย์สำคัญครับยกนี้ โอ้เอาครับเรียกว่าเปิดหน้าท้าลุยเต็มตัวแล้วครับทางด้านเพชรพิชัย ไปดึงฝีมือครับโอ้โดนโดนศอกอีกครับศอกตั้งไปอีกเอาแล้วครับโอ้ดูครับแม่อาวุธนี่ยังแรงอยู่ครับ แต่ว่าเพชรวิชัยตอนนี้นี่ก็ไม่สนแล้วครับโอ้ยเข่าแม่เสียบซ้ายเต็มๆ
อืมเอาครับตอนนี้มีอะไรก็ขนมาใส่กันหมดแล้วครับไก่ชนนี่ก็บวกเหมือนกันครับ ไม่มีกลัวครับ ซ้ายไปครับแข้งขวาขึ้นมาต่อยลำตัวครับต่อยหมัดขวา เอาเอาอย่านิ่งครับไก่ชนกดแล้วตีครับขวางแล้วตีครับเพชรวิชัยตอนนี้ใส่แรงครับศอกขวาครับหล่นลงไปแล้วครับโอ้โห นับแปดคืนครับ
โอ้ถือว่าได้ทำตามจ็อบของตัวเองได้ดีเลยนะครับเพชรวิชัยเอาละครับจะว่าถึงน็อกเลยหรือไม่ครับเข่าลอยเข้าไปโอ้ไก่ชนตอนนี้ โอ้สภาพย่ำแย่แล้วครับ แต่ผิดกับตอนที่ตัวเองได้นับนะฮะพยายามจะปิดเกมแต่ปิดไม่ลงครับเอาครับลำตัวขึ้นบนอีกทีโอ้สถานการณ์ตอนนี้ครับ ฟันเข้าไปโอ้อยู่ไม่อยู่ครับ
อยู่ไม่อยู่ครับกดลงมาตีเสียบคืนครับไก่ชนเพชรวิชัยกดแล้วเสียบครับเสียบซ้ายครับขวางแล้วกรรมการแยกครับโอ้โหตอนนี้นี่ นาทีวิกฤตของไก่ชนครับ เพชรวิชัยปิดเกมเลยศอกมาเอาต่อยซ้ายต่อยขวาครับ ทำเป็นเล่นไปเพชรวิชัยก็เร่งเยอะไปเหมือนกันครับตีมา ขวางแล้วตี
คะแนนตอนนี้นี่เท่ากับเสมอกันนะครับ อย่าลืมว่ายังมีอีกหนึ่งยกนะถ้าไก่ชนรอดไปได้เนี่ย เพชรวิชัยที่เร่งเยอะนี่ก็จะเสร็จได้เหมือนกันครับตอนนี้เอากัดฟันบวกแข้งมาครับเพชรวิชัยก็โดนศอกเหมือนกัน วงในเนี่ยโอ้ยแข็งกว่าครับเสียบเข่า โอ้โหเอาเร่งเยอะแต่ว่าถ้าน็อกไม่ได้เนี่ยน่าคิดนะครับยกสุดท้าย
อืมไปครับต้อง balance เรื่องของเรี่ยวแรงให้ดีด้วยครับแต่นาทีนี้นี่ก็ดูไก่ชนไก่ชนก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้ก่อนครับพยายามสับศอกศอกคืนไป ศอกมาครับจากเพชรวิชัยไปซ้ายหลุดขวามาครับลงโทษซ้ายคืน เกาะแล้วเสียบออกมา
โอ้โหนี่ครับ แม่เกมการชกนี่ก็ ยังบอกไม่ถูกเหมือนกันนะตอนนี้ไก่ชนก็ดูป้อแป้ครับส่วนเพชรวิชัยก็ดูช้าลงครับเอา เรียกว่ากัดฟันสู้กันครับสู้กันโอ้โห อันนี้เดือดตั้งแต่คู่แรกเลยนะครับนึกว่าจะจบสั้นครับแต่ตอนนี้นี่ต้องลุ้นกัน อ่ะเดินต่อครับเพชรวิชัย
หมัดครับไก่ชนบวกคืนครับ พยายามต่อยเจอเข่าแล้วก็หมดโดนนับก่อนครับ ก็เสียนับเป็นแปดต่อสิบครับ ยกสองไก่ชนมาโดนนับคืนบ้างครับ ก็แปดต่อสิบเหมือนกันครับตอนนี้นี่คะแนนรวมเท่ากันครับแต่ว่าโดนกันคนละนับแล้วก็ดูครับใส่กันมาโมโหไม่รู้โมโหกันมาจากไหนครับสิบแปดต่อสิบแปดเท่ากันครับยกนี้ใครทำได้ดีกว่ากินไปเลยครับโอ้โห
แหมแล้วดูไก่ชนนี่ก็ดื้อเหลือเกินนะครับ โดนนับไปแต่ว่าดูเรี่ยวแรงเนี่ยกลับมาสดชื่นอีกครั้งหนึ่งครับในช่วงยกสุดท้าย ยกนี้ตัดสินนะครับใครดีกว่าชนะไปเลยครับเอาครับฟันศอก วงในของตีครับสู้ด้วยครับวงในจับสวยครับเพชรวิชัยของมาครับนี่ครับดินไม่หลุด ดินไม่หลุดก็โดนเข่าครับแล้วพยายามปั้มสู้เหมือนกันครับไก่ชน
เอาครับ กลายเป็นของดีไปเลยครับคู่นี้ครับสับคืนครับตีครับทางด้านเพชรวิชัย โอ้ไก่ทนไก่ชนหรือเพชรวิชัยอย่ายุบอย่าเหี่ยวครับ สดชื่นกว่าโอ้จะสอกกลับเจอศอกครับแม่ สั้นๆครับ
จะเล่นท่ายากครับไก่ชน อ่ะไม่สนแล้วครับตอนนี้ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับสามนาทีสุดท้ายตอนนี้นี่ก็เหลือประมาณสองนาทีแล้วนะครับ สาดแข้งไปครับ ยืนจ้องหน้ากันนิดนึงเดินต่อครับหมัดขวาเอาครับวงในถึงตัวอีกแล้วครับชาร์จเข้าไป ตีคืนมาครับไก่ชนสู้เหมือนกันนะครับวงใน
เอาครับลากมา แยกออกมาก่อนครับ ขยับไปกระโดด ยังดูเก้ๆกังๆเหมือนกันครับอาวุธของเพชรวิชัยพยายามตีได้ครับไก่ชนก็ดูครับนวลเงียแกก็ล็อกลัดเอาไว้ไม่ให้ได้ตีง่ายๆเหมือนกันครับ
ยกสุดท้ายนี่ต้องออกกันให้ชัดเจนนะครับ เรียกว่าวัดใจ กรรมการทั้งสามท่านด้วยคะแนนเลยครับ เอาให้ชัดครับแม่เพชรวิชัย มาครับปักศอกเริ่มจะน้ำหนักเบาลงครับ เน้นปั้มในครับอืม โอ้นี่เรียกได้ว่าดูจากภาษากายนี่หมดทั้งคู่นะครับ ยืนด้วยหัวใจ
ใช้พละกำลังกันมาแบบเต็มที่ทั้งคู่โอ้ยหมัดซ้ายครับ แลกกับแข้งซ้ายหมัดขวาไปครับเตะซ้ายอีกทีครับไก่ชน ดึงออกมาเพชรวิชัย เตะขวาไปครับไก่ชนบล็อกไว้ก่อน ขยับขวาอีกทียกมาบังได้ครับไก่ชนอะยังไงครับมีสักเฮือกไหม ซ้ายไปขวาคืน ขยับเข้าไปครับ ขวามาขวาคืนไปครับ ซ้ายมาไก่ชน
เอาครับยังบุกต่อครับเพชรวิชัยเอาซ้ายเสียบเข้าไปวงในแม่ เริ่มจะยกไม่ขึ้นแล้วเหมือนกันครับไก่ชน โอ้โหนี่เกมกดดันนะครับแล้วก็ต้องมาลุ้นกันครับว่า คะแนนสุดท้ายเนี่ยแหละครับจะออกแบบไหนครับเอาแข้งซ้ายเบิ้ลไปครับเข่า โอ้ชุดนี้แม่ ทำได้ดีขึ้นนะครับไก่ชน
อืมนี่ครับเพชรวิชัยก็จะยุบจะแผ่วไม่ได้เหมือนกันครับ วัดกันยกนี้ยกเดียวจริงครับเพราะว่าสองยกที่ผ่านมาต่างฝ่ายต่างพลาดครับ ออกมาถอยครับ